สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อังคารที่ 20 มิถุนายนนะครับ ช่วงนี้บอลทีมชาติมีดูกันเพียบเลย <laughs> ทีมชาติไทยเมื่อวานไปอุ่นเครื่องกับฮ่องกงนะครับ นัดหลังสุดเราทำได้แค่เสมอไต้หวันโดนไล่ตีเสมอนะครับ แต่เมื่อวานนี้เล่นดีขึ้นนะเจชนาทิพย์ บทบาทเยอะขึ้น แล้วก็เราสร้างโอกาสได้เยอะนะครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ดี ของทีมไทยนะครับ ทีมไทยเมื่อวานนี้ ตัวหลักเนี่ย11ตัวจริงก็เป็นพวก ตัวเก่าผสมตัวสดนะครับชานรงค์พรหมศรีแก้วลงตัวจริงนะครับเซนเตอร์นั้นเป็นเอเลสดอลเลาะกับเฉลิมศักดิ์อักขีนะ กองกลางก็มีพิธิวัฒน์มีสารัตนะครับแนวรุกธีรศิลป์สุภโชคแล้วก็ชานรงค์นะ ทีมไทยครองบอลบุกนะครับ เสียบอลปุ๊บเพรสทันทีนะ ครึ่งแรกในโอกาสโอ้โห <laughs> เยอะแยะเลยนะครับธีรศิลป์มงชนคานไปลูกหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนี่ยิงเฉียดคาน นิดเดียวนะครับ เกมบุกเราทำได้ดีนะครับกดดันฮ่องกงได้เยอะพอสมควรนะ สุภโชคสารชาติพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล ยิงนะครับมีโอกาสยิงแต่ประตูฮ่องกงคือยับฮุงไฟปัดเอาไว้ได้ ธีรศิลป์ช่วงท้ายครึ่งแรกก็ได้ยิงอีกครั้งหนึ่งโดนประตูปัดเหมือนกันนะครับครึ่งแรก ยังไม่มีประตูนะครับครึ่งแรกยัง 0-0 ยังฝืดอยู่นะ ครึ่งหลัง ทีมไทยมาได้ประตูนาที 63เป็นลูกที่ชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว เปิดขึ้นมานะครับแล้วธีรศิลป์ โฉบเข้ามายิงที่เสาแรก ยิงผ่านประตูยับพุงไฟเข้าไปแบบเหนือเหนือเลย ยิงแบบไม่ต้องแรงนะครับจิ้มผ่านประตู ยอดเยี่ยมนะครับคือยิงได้แบบนี้คือต้องเก๋าจริงๆนะแล้วธีรศิลป์นิ่งมากนะครับเป็นประตูที่63ในทีมชาติไทยของมุ้ยธีรศิลป์แดงดา ทีมไทยหลังจากขึ้นนำแล้วก็ เน้นเกมรับ <laughs> เน้นเกมรับเพราะฉะนั้นช่วงท้ายนี่มีเสียวหน่อยนะครับมีเสียวหน่อย15นาทีสุดท้ายเนี่ยส่งวีระเทพป้อมพันธ์กับกฤษดากาแมนลงมาเล่นกลางรับทั้งคู่ ต้องการยันสกอร์ให้อยู่ อย่างที่บอกก็คือ ฮ่องกงเนี่ยสร้างโอกาสได้พอสมควรในช่วงท้ายเกมนะครับมีอยู่ลูกหนึ่งช่วงทดเวลาแมทธิวออนะครับกองหน้าฮ่องกงได้มง แต่ฉัตรชัยบุตรพรหมประตูทีมไทยเซฟเอาไว้ได้นะครับจบเกมไทยชนะฮ่องกงไป1-0เป็นฟอร์มที่ดีนะครับท่านผู้ชมย้ำอีกทีว่าเฮ้ยเราเล่นดีไว้ถึงแม้ว่าจะชนะน้อยไปนิดหนึ่งนะครับเจชนาทิพย์ลงมาต่ำ นะเชื่อมเกมนะครับคอยเชื่อมเกม บทบาทเยอะกว่าวันเสมอไต้หวัน แต่คนที่ผมยิ่งดูผมยิ่งชอบคือสารัชอยู่เย็น ตังสารัชเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ที่แบบไอ้ตัวค่อนข้างเล็ก ความแข็งแกร่งก็ไม่ใช่จุดเด่น แต่เซนส์บอลของสารัชนี่ดีมากเลยท่านผู้ชมถ้าดูทีมไทยเล่น นัดต่อไปก็ได้สังเกตการเล่นของสารัชอยู่เย็นนะครับ เป็นประเภทปิดทองหลังพระเรียบๆนะครับ เป็นตัวเชื่อมเกม จ่ายบอลดีแล้วความคิดของเขาการอ่านเกมอะไรพวกเนี้ย สารัชอยู่เย็นนี่คือเก่งมากเลยนะ <laughs> เป็นพวกเก่งเงียบๆนะครับแต่เป็นตัวที่แบบทำให้เกมของทีมไทยมีความสมดุลนะครับ ถ้าขาดสารัชไปเนี่ยมัน ไม่ดีเหมือนกัน ถ้าไม่มีสารัชนัดไหนเนี่ยกองกลางมันก็จะ ไม่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคทีมไทยชนะฮ่องกง1-0 งานต่อไปของทีมชาติไทยก็คือฟุตบอลคิงส์คัพ เล่นเดือนกันยายนนะครับ ปีนี้คิงส์คัพ มีทีมต่างชาติมาแข่ง3ชาติ อินเดียเลบานอนและล่าสุดคืออิรัก อิรักนั้นเข้ามาแทนอาหรับเอมิเรตส์ที่ถอนทีมออกไปนะครับเขาบอกว่าช่วงนี้เปลี่ยนโค้ชใหม่ก็เลยยังไม่พร้อม UAE นะครับ อิรักมาแทนอิรักนี่โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสรุปอีกทีว่า Kings Cup ปีนี้ก็จะมีทีมไทยอินเดียเลบานอนแล้วก็อิรัก นะครับ น่าจะแข่งที่เชียงใหม่แต่ว่ายังไม่ confirm ยังไม่ยืนยันแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นมี เชียงใหม่อยู่จังหวัดเดียวอะ <laughs> ที่เสนอตัวเข้ามานะครับ เฮ้ยแต่ตอนนี้เชียงใหม่อากาศเป็นไงบ้างก็ไม่รู้ผมไม่ได้ตามเลยช่วงหลังนะครับ ฝุ่นน่าจะคลายไปแล้วมั้งนะ เมื่อวานเราอุ่นกับฮ่องกงขณะที่อินโดนีเซีย อุ่นกับแชมป์โลกอาร์เจนตินา แต่เป็นอาร์เจนตินาที่ไม่มีเมสซี่นะครับท่านผู้ชมครับตามความคาดหมายเมสซี่ไม่มานะ อังเคลดิมาเรียก็ไม่มาอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์เอนโซเฟร์นันเดสมา แต่ไม่ได้ลง มันเจ็บปวดไหมล่ะ อเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์มิดฟิลด์ตัวใหม่ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็เอนโซเฟร์นันเดสของเชลซีมาด้วยแต่ไม่ได้ลง เป็นตัวสำรองแล้วนั่งพักอย่างเดียวไม่ได้เล่นเลยนะครับอาร์เจนตินาเมื่อวานนี้ส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองแต่อย่างน้อยก็ยังมีฮูเลียนอาวาเรสกองหน้าแมนซิตี้นะครับมีเอมี่มาร์ติเนสประตูตัวจริงจากแอสตันวิลล่าลงตัวจริงนะครับแต่นอกนั้นก็ เป็นประเภทแบบ ไม่ใช่ตัวหลัก <laughs> ไม่ใช่ตัวหลักนะครับ ครึ่งหลังโอเคอเลฮันโดร กานาโช ได้ลงนะครับเล่นอยู่ครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยแฟนอินโดนีเซียก็ได้เห็นกานาโชนะครับ อาร์เจนตินาชนะอินโดนีเซียไป 2-0 ได้ประตูจากเลอันโดร ปาเรเดสกับคริสเตียนโรเมโรกองหลังสเปอร์ นะ โอเคก็ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัว จริงทั้งหมด นะครับอาร์เจนตินาแต่อย่างน้อยอินโดนีเซียก็คงจะได้ประสบการณ์ไป พอสมควรนะครับได้เจอกับแชมป์โลกนะคือไม่ว่าใครลงเขาก็มีมาตรฐานของเขานะทีมฟ้าขาวเนี่ย ส่วนทีมชาติอังกฤษนะครับเมื่อคืนนี้ลงเตะยูโร 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม C เล่นที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด อังกฤษถล่มนอร์ทมาซิโดเนียไป 7-0 นอร์ทมาซิโดเนียหรือที่คนไทยเรียกว่ามาซิโดเนียเหนือเนี่ย สู้ไม่ได้นะครับยันอยู่ได้ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงแต่หลังจากนั้นก็เละเทะไปหมดนะ อังกฤษขยันเล่น ไล่ press นะครับไล่ press เร็ว แล้วก็จังหวะเข้าทำรวดเร็วนะครับ บูคาโยซาก้าจอมบุกจากอาร์เซนอลทำแฮตทริก ยิงคนเดียว3ลูก ส่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังลงตัวจริงนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์เล่นกองกลางนะครับ แล้วเกมนี้เทรนต์ ลงทั้งเกม เป็นตัวจริงเล่น90นาทีเลยนะครับ โอเคซาก้ายิง3ลูกที่เหลือก็เป็นแฮร์รี่เคนยิง2นะครับ มาคัส รัชฟอร์ด1แล้วก็คาลวิน ฟิลิปส์จากแมนซิตี้ยิงอีกลูกหนึ่งนะ ผมนับครบหรือเปล่าวะ <laughs> มันยิงเยอะเหลือเกิน7ลูกโอเคตามนั้นแหละนะอังกฤษชนะ4นัดรวดนำจ่าฝูงต่อไปนะครับ ถามว่าเกมนี้ มีอะไรบ้างโอเคมีเทรนต์เล่นมิดฟิลด์ ผมสังเกตดูคืออังกฤษเล่น 4-3-3 มิดฟิลด์3คนก็มี จอร์แดนเฮนเดอร์สันอยู่ทางซ้ายเดคลันไรซ์ตรงกลางและ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เทรนต์ยืนค่อนไปทางขวานึกออกใช่ไหมกลาง3คนเทรนต์ขวาซ้ายเป็นเฮนโด ตรงกลางคือเดคลันไรซ์ ถามว่าเทรนต์เด่นไหมผมว่าไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับคือบางที ตำแหน่งยืนของเขาเนี่ย เพื่อนส่งบอลให้ค่อนข้างยากอะนะ เพื่อนส่งบอลให้ค่อนข้างยากบางทีไปยืนชิดกับ คู่ต่อสู้มากเกินไป ตัวที่เป็นศูนย์กลางของเกมอังกฤษจริงๆคือเดคลันไรซ์ครับท่านผู้ชมครับเดคลันไรซ์เขาเหมือนกับเป็น quarterback ในอเมริกันฟุตบอลคือเป็นศูนย์กลางของเกม บอลมักจะมาผ่านมาพักที่ไรซ์ จากหลังขึ้นไปหน้านะครับเด่นจริงๆไรซ์เนี่ย ดูแล้วก็สมกับค่าตัว100 ล้านปอนด์นะ <laughs> ฤดูกาลหน้าถ้าทีมไหนได้ไปเนี่ย ผมว่าคุ้มนะครับอายุก็ยังน้อยเพิ่ง24เองนะไรซ์โดดเด่นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับส่วนเทรนต์ ถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้เด่นอะไรมากมาย แต่ว่าเขามีทีเด็ด ก็คือ ลูก 4-0 ของอังกฤษเนี่ย เทรนต์ตวัดจากแดนตัวเองนะครับ อยู่ เลยหน้าเขตโทษตัวเองมาหน่อยนึงอะตวัดจากแดนตัวเอง ลูกยาวขึ้นไปให้บูคาโยซาก้า หลุดเข้าไปยิงประตูที่ 4 เป็นลูกที่แบบคนฮือฮามากเลยเป็นไฮไลท์ของเมื่อคืนนี้เลยไอ้ลูกจ่ายของเทรนต์เนี่ย เปิดยาวยาวเลยนะครับแล้วแม่นด้วย แล้วมันจังหวะ มันเข้ากันกับจังหวะ speed ของบูคาโยซาก้าจับบอลลง แล้วก็วอลเล่ตูมเดียวเข้าไปสุดยอดมากเลยนะครับ เทรนต์ได้รับคำชมมากจากการจ่ายลูกนี้ นะ อังกฤษชนะสบายๆนะครับเหนือกว่ามาซิโดเนียเยอะนะ ไปดูข่าวบอลอังกฤษครับโดยชมครับบอร์นมัธ ปลดกุนซือแกรี่โอนิลไปเมื่อคืนนี้ นี่ไม่ได้สำนึกบุญคุณกันเลยใช่ไหม <laughs> โอนิลเนี่ยอุตส่าห์พาทีมรอดตกชั้นนะเว้ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ย โดนปลดซะงั้นนะ แล้วก็ตั้งเลยนะครับตั้งกุนซือใหม่เลย ปลดคนเก่าเมื่อวานแล้วตั้ง กุนซือใหม่ภายในเวลา2 ชั่วโมง <laughs> แสดงว่าคิดไว้ล่วงหน้าแล้วบอร์นมัธเนี่ย ปลดแกรี่โอนิลแล้วก็ดึงอันโดนีอิราโอล่ากุนซือชาวสเปนเข้ามาคุมทีมแทนนะครับ แกรี่โอนิลวัย 40 ปีเนี่ยเข้ามาคุมทีมบอร์นมัธแทนสกอตต์พาร์เกอร์ตอนเข้ามานี่คือร่อแร่ ดูทรงแล้วคนก็คิดว่าเฮ้ยไม่รอด ตกแน่ๆเลยบอร์นมัธเนี่ยไม่เหลือ เฮ้ยแต่กลายเป็นโอนิลเนี่ยเข้ามาปรับทีมใหม่ นะ คือสไตล์ของเขาไม่มีอะไรมากใช้ความขยัน ไล่ press ไม่กลัวทีมไหนทั้งนั้นนะครับ ขยันวิ่งวิ่ง วิ่งไม่มีหมดเลยทีมบอร์นมัธของโอนิลเนี่ย สุดท้ายได้ผล นะครับจบอันดับ15รอดตาย นี่ถือว่าเก่งมากๆเลยนะ คือดูคุณภาพนักเตะและในบอร์นมัธ มันไม่น่าจะรอดอะแต่ว่า โอนิลเนี่ยสร้างความเป็นทีมขึ้นมา ทีมเวิร์กดีนะครับท่านผู้ชมครับเล่นตามแท็กติกนะ pressing จัดๆอะไรเงี้ยนะ รอดตาย แต่จบซีซั่นโดนปลด เป็นกุนซือคนแรกของพรีเมียร์ลีกที่โดนปลดในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ คือผู้บริหารเนี่ยเขาอยากได้กุนซือใหม่ที่สามารถ สร้างทีมให้อยู่ครึ่งบนตาราง ไม่อยากหนีตกชั้นปีต่อปีนะครับ เจ้าของทีมชื่อบิลโฟลี่ โฟลี่เนี่ยเป็นเจ้าของทีมที่แบบเขามีเป้าหมายของเขา เขาอยาก ทำบอร์นมัธให้แบบขึ้นไปเป็นทีมครึ่งบนของตารางอะไรเงี้ยนะ ไม่อยากหนีตกชั้นเพราะฉะนั้นช่วงซัมเมอร์เนี่ยพยายามหาตัวใหม่หลายต่อหลายคน ก็เลยแบบเฮ้ยหากุนซือใหม่ดีกว่านะ เผื่อว่าอันดับมันจะขึ้นไปติดระดับ top 10 หรือว่าลุ้นไปเล่นบอลยุโรปถ้วยเล็กอะไรเงี้ยเขาก็เลยอย่าคิดกันอย่างนี้ ข่าวบอกว่าก็คุยกับแกรี่โอนิลด้วยดีนะครับจากกันด้วยดีไม่ได้มีทะเลาะอะไรกันนะ ไปดึงอันโดนีอิราโอล่า กุนซือชาวสเปนเข้ามาแทนอิราโอล่าเป็นใคร เขาเป็นกุนซือทีมราโยบาเยกาโนในลาลีกาสเปนเพิ่งหมดสัญญากับราโยพอดีนะครับแล้วก็มาเซ็น2 ปีกับบอร์นมัธ ฤดูกาลที่ผ่านมาราโยบาเยกาโนของกุนซืออิราโอล่าเนี่ยได้อันดับ 11นะ สมัยเป็นนักเตะเขาเคยเล่นให้กับแอตเลติกบิลเบา15 ปี คือคนที่เล่นให้บิลเบาเนี่ยอยู่ยาว ไม่ค่อยย้ายนะครับอยู่15 ปีติดทีมชาติสเปน7 ครั้ง ผมคุ้นชื่ออิราโอล่ามากเลยแต่ผมนึกไม่ออกนะตอนแรกแต่ก็โอเคเขาเคยติดทีมชาติสเปนเนี่ยก็คงจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันมานะครับ สไตล์การคุมทีมเน้นบอลบุกเน้น pressing เขาบอก ราโยบาเยกาโน่เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ pressing ดุที่สุดในบอลสเปน นะ เจอทีมใหญ่เนี่ยไม่กลัวไล่ press บี้อุตลุดเลย ตรงนี้คิดว่าบอร์นมัธคงจะชอบก็เลยดึงมาคุมทีมนะครับโดยชมครับก็น่าจะโอเค นะก็น่าจะโอเคอยู่นะครับอิราโอล่า ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงใกล้จะตั้งหลุยส์เอนริเก้เป็นกุนซือคนใหม่ ยังไม่ได้ปลดคริสตอฟเกาติเย่อย่างเป็นทางการแต่คาดว่าคงแถลงทีเดียวคือปลดโค้ชเก่าแล้วก็แถลงตั้งโค้ชใหม่ไปเลย <laughs> คือหลุยส์เอนริเก้นะครับ เปเชหันมาหาเอนริเก้หลังจากการเจรจากับยูเลนนาเกลสมันล้มเหลว ตกลงกันไม่ได้นะครับก็ทางใครทางมันไปก็เลยจะไปดึงหลุยส์เอนริเก้มา เขาบอกจะดึงเอนริเก้มาสร้างทีมให้แข็งแกร่งจากรากฐานขึ้นไป เข้ามาสร้างให้มันมีความเป็นทีมอะไรประมาณนั้นอ่ะ ไม่ใช่เอาแต่ซื้อตัวดึงซูเปอร์สตาร์เข้ามา เปเชบอกไม่เอางั้นแหละ เปลืองด้วย <laughs> ซื้อมาแล้วก็ไม่เห็นเป็นแชมป์ยุโรปสักที สร้างทีมเวิร์กให้มันชัวร์ๆให้มันแข็งแกร่งแบบเป็นทีมอะไรเงี้ยก็เลยเลือกหลุยส์เอนริเก้นะครับ เอนริเก้ ช่วงซัมเมอร์นี้คุยกับหลายทีมเลยเชลซีสเปอร์อะไรก็ไปคุยมาแต่สุดท้ายกำลังจะไปเปแอสเช แต่ด้วยความที่เก่งอยู่แล้วหลุยส์เอนริเก้เนี่ยเคยคุมทีมชาติสเปนถูกไหม แต่ว่าเป็นประเภทแบบ มีหลักการของตัวเองอะ แล้วค่อนข้างจะหัวแข็งด้วยนะ <laughs> แล้วบางทีคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนะครับ ผมไม่ได้อะไรผมคิดว่า เขาเก่งอะแต่ว่า มีสิทธิ์ทะเลาะกับซูเปอร์สตาร์ว่างั้นเถอะ ด้วยความที่แบบแข็งเป็นคนแข็ง ไม่รู้ว่าไปจะทะเลาะกับท่านประธานหรือเปล่านะ <laughs> ผมแล้วห่วงคีเลียนเอ็มบัปเป้จริงๆเลยท่านประธานก็รู้อยู่ว่าเปแอสเชใครใหญ่นะครับ ใครใหญ่ใหญ่สุดในทีม <laughs> ปิดท้ายด้วยเรื่องของสตีเวนเจอราร์ด เคยเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าเจอราร์ดสนใจจะไปคุมทีมในซาอุ ทีมอะไรวะเอา อัลอิติฟาก <laughs> ชื่ออ่านโคตรละยากเลยอัลอิติฟาก อยากจะดึงเจอราร์ดไปคุมทีม เมื่อวานนี้ ไอ้เกมทีมชาติอังกฤษ เจอราร์ดก็ไปอยู่ที่สนาม นักข่าวก็ไปถามตกลงเอาไงสตีวีจี <laughs> สตีวีจีบอกไม่ไป <laughs> สตีวีบอกไม่ไป เจอราร์ดเป็นคนพูดตรงๆก็บอก ซาอุเนี่ยเชิญให้ไปคุยด้วยจริงเขาก็ไปคุยที่ซาอุเลยไปดูโน่นดูนี่ดูข้อเสนอ แล้วเอากลับมาคิด2 คืน คิด2 คืนไม่หลับไม่นอน <laughs> ไอ้ไม่ใช่ขนาดนั้นเกินไปเอามาคิด อย่างถี่ถ้วนแล้วดูทุกมุมแล้วสุดท้ายตัดสินใจว่าไม่ไปซาอุ ไม่โกซาอุนะครับ ตอนนี้ก็โอเคถึงว่างงานก็ไม่เป็นไรสตีวีจีรวย <laughs> ตังค์เยอะนะครับ ก็ยังอยู่ที่ตอนนี้ยังอยู่ที่อังกฤษต่อไปแล้วก็รอข้อเสนอนะครับเสียดายที่เลสเตอร์ตั้ง เอนโซมาเรสกาเป็นกุนซือใหม่ไปแล้วนะครับเจอราร์ดก็ รองานนิดหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เป็นพวก commentator ไปก่อนดีกว่า สบายใจดีไม่โดนด่านะครับ <laughs> โอเควันนี้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ